สวัสดีครับผมก็มาเจอผมเตอร์ซียูนะครับผมวันนี้เราจะมาทำอาวุธดาบ นะฮะดาบ130เนาะ ก็เดี๋ยว รอดูก่อน ดาบ130นะครับ เปลี่ยนดาบใหม่ครับดาบนู้นจะตกโทษไปอีกตัวเล็กนะฮะ เราก็ต้องทำไอเทมใหม่กันก่อน ซึ่งใส่วิ34ก็พอ นะฮะมี34ก็พอมีหินอยู่6ก้อน นะฮะ drop มาประมาณ27วัน26วัน ก็มีประมาณนี้ นี่ครับมนทินกิจกรรมขวด ยังไม่หมด นะฮะ เดี๋ยวเราจะแบบ จัดไปเลย ยัน6ใบบวก2บวก3บวก2เดี๋ยว10วิ รอแป๊บครับเมื่อกี้ผิดมือลั่นฮะกด ปิดไปเฉยเลย แพทนี้เขาบอกว่าออฟง่ายมากครับจาน ออฟง่ายบวก ก็ง่ายนะครับออฟง่ายบวกก็ง่าย ไม่ใส่คุมหลอมหน่อยเหรอ โอเค นะฮะ ดูดียิ่งขึ้น โอเค โอเคครับ คุมหลอมแล้ว เฮ้ยแม่งชุดนี้มันอยู่เท่นะครับทวน นะฮะ สำเร็จก่อน ก้อนแรกก้อนหนึ่งก้อนสองผมว่าไม่น่าจะมีปัญหานะ หรือเปล่า ล้มเหลวแล้วครับ สำเร็จครับ บอย เอาวะ มึงเอาอยู่แล้ว มึงเล่นเอายาในโล้นมาสักขนาดนี้ ล้มวะ ล้มวะ เฮ้ยเหลือก้อนเดียว เหลือก้อนเดียวฮะ เหลือก้อนเดียว6ก้อนติด3ก้อนนะถือว่ายังดี นะผมเพราะว่าหิน drop หมดแล้วเดี๋ยวเราต้องเบิกที่เจนครับ เฮ้ยแม่งน่าจะติด4ก้อนนะแม่ง เดี๋ยวเราขายของก่อน นะฮะ จะไปหาหินแดงระดับสูงอ่ะ มีหรือเปล่าไม่รู้ในคลัง46ก้อน เนี่ยครับผมเดี๋ยว เอาไงดีอ่ะ นะฮะ เราต้องรอหินน่ะ หินน่าจะได้มาประมาณ4ก้อน เป็น10ก้อน10ก้อนให้ติด4ก้อนผมว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงที่จะแบบให้ติดได้ไม่ยาก แต่การตีบวกเนี่ยสิ น่ากลัวอีกนะครับผม รอสักครู่นะครับผม อาวุธมันจะได้แทน ไอเทมดาบชิ้นนี้ครับ นะฮะ ยาหน้าขั้นทลาย5ด้วย นะครับผมเดี๋ยวเราก็น่าจะ เดี๋ยวนะโจมมัน มันต่างอยู่แล้วแหละ บวก4มันก็ต่างแล้วครับ ขอแค่ยัดฟู เท่านั้นพอ ไม่แน่ผมอาจจะยอมต้องยอมสละ ไอเทมเพื่อผลิต นะครับผม นะครับ เพื่อจะทำฟูเลยอะนะฮะ เราก็ไม่อยากพลาดเนาะได้มา4ก้อน ของเก่า6ก้อน มันก็ เสียวๆอะ ถามว่าเสียวไหมเสียว โอเค ติดแล้วครับ เอาไงอะตอนบวกอะดิ นะฮะ ถือว่าเราใช้ไป7ก้อนติด4ก้อนฮะ อาวุธนะครับผม7ก้อนติด4ก้อนถือว่าไม่เลวร้ายเท่าไหร่ นะครับ ชิบหาย เอ้ยบวก4แตก ได้ผนึกไหมได้ เอ้ย ชิบหายเอ้ย กูกดใส่ยันผิด กดผิด โดนด่าอีก ข้าไม่ใส่ยันก็ทำมาแล้ว โดนหลายดอกเลยทีเดียว นะครับผมก็ โดนด่าครับ ท่านผู้ชม ก็ขอโทษ ให้อภัยเถอะ เวล2ไปบวก6จะมีของถือไหมเนี่ย แต่ก็เลิกสิ เราแบบคนจริง เดี๋ยวนะ งอนแล้วงอนแล้วรู้เลยแบบนี้งอนแล้ว ใช้แคสน่าจะเหลืออยู่ เราต้องเอาแคสช่วยเว้ย โคตรหลายอ่ะ ถึงขั้นรีตัวครับ คือบวก6แตกเลิกเขาบอก เลิกทำ เลิกเล่น เลิกอะไรวะ ดูดิติดไหม เขาทำติดไงส่วนเราทำไม่ติดก็โดนด่า ถูกป่ะ แคสไม่พอ อย่าไม่ทำตัวนี้ นั่นไง ไม่มีแคสด้วย เอ้า บั๊กเลยเหรอ อ๋อทำอะไรไม่ได้เลย เฮ้ยถ้าไม่มีแคสแล้วเรากดใช้แคสเราบั๊กเลยเหรอ ค้างเลย นั่นไง <laughs> กูว่าแหละ จะ โอเคกลับมาอีกทีครับเข้าเกมใหม่อีกรอบ หลังจากตัวบั๊กไป เฮ้ย นั่นไงยันอยู่ใกล้อีกแล้ว <laughs> ไม่ต่างกัน <laughs> ไม่เหลือ ผลิตอะไร ได้ผลึก โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ คง ต้องลาไปก่อนกับผม THEMriseeyou ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่กดติดตามกด Subscribe กันนะครับ